สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง MAMA X2 นะครับวันนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Eversity นะครับผม นะครับผมมาแล้วก็อย่าลืมกดรับของขวัญเด็กใหม่นะครับ กดเลยนะครับก็จะได้ กระชาปองเงินเท่าไหร่วะ หนึ่งหมื่นนะมั้ง ตรงนี้ก็ เอ ที เอ็ม นะครับ เดี๋ยวดูกระเป๋าก่อน เออ ปึ๊บประมาณนี้ ของโดเนทกดไม่ได้เป็นไรไม่รู้ ขออภัยด้วยนะครับผม เดินมาทางนี้ก็ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ทับ เอ ที เอ็ม เลยนะครับ กด N นะใช่ ตอนนี้ก็ร้านสกินนะครับ ตอนนี้จุดเบิดรถนะครับผม แต่ผมไม่มีรถส่วนตัวนะครับก็ไปเปิดกาชานะครับ ปุ๊บกด ก็ ปุ๊บกาชากดใช้เลยนะครับก็จะได้ รถอีป๊อปนะครับ นี่กาชาเงินนะครับ จะได้เงิน ไม่มากหรอกกับ ตรงนี้รถ เด็กใหม่ ทับไปเลย ทับ R E N T นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวงานดีกว่าหรือว่าระบบต่างๆนะครับ ไปกัน ก็ถึงงานหอยแล้วนะครับผม นี่นะครับไปจุดสีแดงเลยนะครับ เดินมาทางนี้เลยนะครับ กด N เลยนะครับผม ตรงนี้ก็งานตกปลานะครับ ไปซื้อเบรกแล้วก็ ซื้อเบรกกับเหยื่อนะครับ ซื้อไปเลยนะครับ เหยื่อนะครับเหยื่อไม่ต้องมากก็ได้กด N เลยนะครับ ตรงนี้ก็ตลาดนะครับ ตลาดกลางครับ เดี๋ยวเราไปขายดีกว่าว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็อัปดับนะครับ กด N นะครับ อัปดับเงินเขียวนะครับ นี่นะครับ กด N เพื่อขายปลานะครับ มาตรงนี้แล้วนะครับ กด N นะครับ ขายปลาเลยนะครับ กด N ปุ๊บตกลง นี่นะครับ เชียวเชียวโอเคไหม ตรงนี้ก็ขายหอยนะครับ ก็จะได้เงินเยอะหน่อยอยู่นะครับ ก็รีวิวคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ บ๊ายบาย